รับ สั่ง เอยดังประสงค์ เอย มีจำนง สิ่งใด ให้กระทำมีจำนงสิ่งใด ให้กระทำ
เจริญสุขเถอะแผน
พระเจ้าค่ะ
เอ็งขึ้นนั่งตามที่อันสมควรของเจ้าเถอะ
ข้าพุทธเจ้าขุนแผน ได้ติดคุกจะ10 กว่าปี คิดว่าจะไม่ได้ออกมาพบโลกภายนอกแล้ว ดีใจ ที่ลูกของเกล้าหม่อมฉันพลายงาม ที่เติบโตมา จนได้รับ เป็นขุนทัพขุนศึก อยู่ในกรุงศรีอยุธยานี้ หม่อมฉันได้ข่าวว่า จะให้พลายงาม ออกไปทำศึกยังเชียงใหม่ แล้วให้เกล้าหม่อมฉันกำกับกองทัพไปด้วย ตามความประสงค์ เกล้าหม่อมฉันขอรับอาสา จนกว่าชีวิตจะหาไม่พระเจ้าค่ะ
ดีเหมือนกันไอ้เจ้าหมื่นศรี แล้วยังมีใครอีกบ้างวะ เองที่จะเบิกตัว ไปการทัพครั้งนี้ด้วย
ข้าพระพุทธเจ้าขอถวายรายงานชื่อนักรบพระพุทธเจ้าค่ะ
เชิญพ่อข้านั่งตรงนี้เถิด
ขออนุญาตเปิดโฉนดนะพระพุทธเจ้าค่ะ
ได้อนุญาต
รายชื่อนักรบ มีไอ้พุกอยู่ลูกแก่ ไอ้แพร อยู่บางปรากฏ ไอ้ชดอยู่ภาชี ไอ้ยีอยู่วังน้อย ไอ้ช้อย อยู่เสนา ไอ้กา อยู่อุทัย ไอ้ไพร อยู่บางกะปิ คุณสนธิ อยู่เสื้อเหลือง คุณประเทืองเสื้อหลากสี คุณทวี อยู่สีชมพู คุณตู่ อยู่เสื้อแดง คุณแฉลง อยู่ที่เดิม คุณเฉลิม อยู่บำรุงพระพุทธเจ้าค่ะ
ไอ้นี่สมควรซะเหลือเกินนะ ถ้าอย่างนั้นเราก็ไอ้ไปเบิกตัวมาตามที่ว่าแล้ว ยกกองทัพกันไปเลย